สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้ะ แอดกะนำแนวทางมาแบ่งปันอีกคือเก่าเนาะ เป็นแนวทางหุ้นสามรัฐจากของคืนวันที่ 17 เดือน 11 2564 กะหุ้นสามรัฐก็มีอังกฤษเยอรมันรัสเซียเนาะจ้ะ มาเบิ่งแนวทางที่แอดให้ไปเนาะว่าผลที่ออกเข้าตัวใดเนาะจ้ะ อังกฤษเนาะจ้ะ อังกฤษผลที่ออกเนาะคืนวันที่ 16เนาะจ้ะ697 กับ 89 เนาะ697 89 6มาตัวเด่นเนาะจ้ะตัวเด่น 6 ได้เป็นวิ่งเนาะจ้ะในชุด 3 ตัวเนาะ มาวิ่ง6เนาะจ้ะส่วนตัวเจาะวิ่งรูดหลุดเนาะจ้ะขอโทษขออภัยเนาะ เยอรมัน เยอรมัน 786 กับ 22 786 กับบ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไป ส่วน 22 เข้าเยอรมัน เด่น 2 วิ่งรูดเนาะ ส่วนตัวเจาะบ่มี 22เนาะจ้ะ ก็หลุดไปเนาะจ้า เข้าเฉพาะวิ่งรูดเนาะ รัสเซีย รัสเซีย ผลที่ออก 376 กับ 62 376 หลุดนะจ๊ะ ส่วน 62 เนาะ 62 เข้าเด่น 2 วิ่งรูด มาตัวเจาะได้ 26 ตัวกลับเนาะจ้ะ เข่าล่างเนาะจ้ะเนาะ สรุปเนาะจ้ะหุ้นสามรัฐคืนวันที่ 16 เนาะ อังกฤษมาเฉพาะวิ่ง6เนาะจะมาวิ่ง 6 เยอรมัน มาวิ่งรูด 2 เนาะ รัสเซีย รัสเซียมาวิ่งรูด 2 เข้าตัวเจาะ 6226 เนาะจ้าก็ยินดีนำเนาะที่ยังตามแนวทางหุ้นสามรัฐเนาะจ้ะ เราก็มาตามต่อเนาะของคืนวันที่ 17เนาะจ้ะหุ้นสามรัฐเนาะ ก่อนที่จะรับชมแนวทางกับฟังคำเตือนนะจ๊ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดแอดก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ วันที่ 17 หุ้นสามรัฐ อังกฤษ อังกฤษให้เด่น 7 6 วิ่งรูดเนาะ ตัวเจาะก็จะมี 73 74 76 78 61 62 68 69 เยอรมัน เยอรมันให้เด่นที่ 48 วิ่งรูด ตัวเจาะก็จะมี 40 42 47 48 80 82 85 89 เนาะ รัสเซีย รัสเซียให้เด่นที่ 83 วิ่งรูด ตัวเจาะก็จะมี 80 83 86 88 30 36 37 39 เนาะ มักรอบใดกะหยิบจับไปใส่เป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ว่าเป็นอังกฤษ เยอรมัน รัสเซียเนาะจ้ะ มักรอบใดกะตามได้เลยเนาะ ส่วนตัวเน้นเนาะจ้ะ ตัวเน้นอังกฤษเน้นที่ 73 เนาะ 78 62 69 เยอรมัน 42 48 80 89 รัสเซีย 80 86 30 39 เนาะ จดไว้แคปไว้จ้า หุ้นสามรัฐเนาะ สามรัฐ อังกฤษ เยอรมัน รัสเซียเนาะจ้ะ วันที่ 17 เนาะ คือเป็นมั่วๆ จ้ะพี่น้องจ้า ชัดบ่ ชัดแล้วเนาะ จดไว้แคปไว้เลยจ้า สองตัวอย่าลืมไปกลับเนาะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้เนาะจ้ะ กะนำตัวเด่นที่แอดให้ไป ไปจับใส่ตัวที่เฮามักเฮาชอบได้เนาะ นำไปรูดไปวิ่งเนาะจ้ะ ลองเบิ่งเนาะ เผื่อมีตัวมักตัวชอบ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะ แอดคำนวณได้ แอดก็เลยอยากนำมาแบ่งปันให้พี่น้อง FC ได้รับชมเนาะ อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้าง ผิดพลาดประการใดแอดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สุดท้ายก่อนที่สิออกไปแอดก็ขอกำลังใจเนาะจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางที่แอดลงให้เนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ เนาะจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ